ยุคโควิดครองเมือง Lockdown สถานที่ ต้องห่างวัด ธรรมะเสื่อมถอย หลายคนขาดที่พึ่งทางใจ นี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญที่เราต้องปฏิรูปวิธีการเข้าค่ายปฏิบัติธรรม แบบ New Normal โดยผ่านแอปพลิเคชัน Zoom กับงานค่ายอุโบสถศีลชาวอโศกออนไลน์ครั้งที่ 1 ถึงกายห่างไกลแต่ใจไม่ห่างวัด เริ่มวันศุกร์ที่ 10 ถึงวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคม 2564 นี้ ท่านสามารถเข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆ โดยการสแกน QR Code นี้จากหน้าจอ เพื่อเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ค่ายชาวอโศกออนไลน์ หลังจากเข้าร่วมแล้วท่านจะได้รับรายละเอียดการสมัคร และการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ จากผู้ดูแลกลุ่ม หากมีข้อสงสัยสอบถามได้ทาง Facebook เพจบุญนิยมทีวี เพจบันทึกโพธิรักษ์โพธิกิจ หรือกลุ่มค่ายอุโบสถศีล Santi Asoke สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงภายในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 อย่ารอช้ารีบสมัครเลย แล้วมาเจอกันที่บวรออนไลน์ เรายกวัดมาไว้ที่บ้านของทุกท่านแล้วนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ